ลึกพระคุณ ที่เปลี่ยนคืนแผ่นดินให้กลับงดงาม
แม้เวลา
Even as time carries us far apart.
จะพา ไกล ห่าง แต่พระปณิธานยังคงไม่จางหาย เราจะรำลึก พ่อของแผ่นดิน แม้วันเวลาโบยบิน พระองค์ยังอยู่ในใจ
แผ่นดิน นี้ อุดม
เพราะรักพ่อหล่อเลี้ยงไว้
ตลอด 70 ปีแห่งการครองราชย์นะครับ หลายคนคงคุ้นเคยกับภาพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จไปในพื้นที่ทุรกันดารพร้อมกับแผนที่ในพระหัตถ์จนทั่วโลกขนานพระนามว่ากษัตริย์นักพัฒนา วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาไล่เลียงโครงการต่างๆ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ แต่เราจะพยายามเจาะลึกลงไปในเอกสารงานวิจัย เพื่อถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการแก้ปัญหาที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้น คือมันเป็นวิธีคิดที่วิวัฒนาการมาตลอด 7 ทศวรรษเลย และทุกอย่างมันก็เริ่มต้นจากหลักการที่เป็นเหมือนระบบปฏิบัติการ นั่นก็คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่ใช้คำว่าระบบปฏิบัติการ เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆนะคะ แต่เป็น framework การทำงานที่ชัดเจนมาก เข้าใจก็คือการลงไปเก็บข้อมูลให้ลึกที่สุด ไม่ใช่แค่นั่งดูในห้องแอร์แต่ต้องไปเห็นด้วยตาตัวเอง คุยกับชาวบ้านเดินบนดินผืนนั้นจริง ๆ เข้าถึงคือขั้นตอนที่อาจจะยากที่สุด คือทำยังไงให้คนในพื้นที่รู้สึกเป็นเจ้าของปัญหา แล้วก็อยากลุกขึ้นมาแก้ไขด้วยตัวเอง ที่เรียกว่าระเบิดจากข้างใน และสุดท้ายพัฒนาก็คือการนำเสนอทางออก ที่ไม่ใช่สูตรสำเร็จจากที่อื่น แต่ต้องปรับให้เข้ากับภูมิสังคมของที่นั่นโดยเฉพาะเลยค่ะ
เอาล่ะครับ ถ้านั่นคือระบบปฏิบัติการ งั้นเรามาเริ่มกันที่แก่นของปรัชญาที่เป็นเหมือนซอฟต์แวร์หลักกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นคำที่คนไทยได้ยินบ่อยมาก แต่บางทีก็อาจจะถูกตีความไปแค่เรื่องการประหยัด หรือการกลับไปใช้ชีวิตแบบโบราณ ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ผลก็คือ พอประมาณ มีเหตุผล และก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ซึ่งห่วงที่ 3 เรื่องภูมิคุ้มกันนี่แหละค่ะ ที่มองการไกลมาก ในโลกธุรกิจปัจจุบันเราเรียกมันว่า risk management หรือการบริหารความเสี่ยงเลยนะคะ คือการเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน
อ๋อ ครับครับ
ส่วน 2 เงื่อนไขที่คอยคุม 3 ห่วงนี้ไว้ก็คือ เงื่อนไขความรู้ที่ต้องรอบรู้รอบคอบ และเงื่อนไขคุณธรรมก็คือต้องซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
ประเด็นคือ ปรัชญาที่ลึกซึ้งขนาดนี้ มันฟังดูเป็นนามธรรมมากเลยนะครับสำหรับเกษตรกรที่กำลังมีหนี้สินท่วมตัว เขาจะเอาปรัชญานี้ไปใช้แก้ปัญหาปากท้องในชีวิตจริงได้ยังไง งานวิจัยชี้ให้เห็นการแปลแนวคิดนี้สู่การปฏิบัติไว้อย่างไรบ้างครับ
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ และคำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่คือการถอดรหัสปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ออกมาเป็นคู่มือปฏิบัติที่จับต้องได้สำหรับเกษตรกรรายย่อยเลย
ซึ่งก็คือสูตรแบ่งที่ดิน 30 30 30 10 ที่เราคุ้นเคยกันดี 30%แรกขุดสระเก็บน้ำ 30%ต่อมาทำนาข้าว 30%ปลูกพืชผสมผสาน แล้วก็ 10%สุดท้ายเป็นที่อยู่อาศัย
ถูกต้องค่ะ แต่สิ่งที่คนมักมองข้าม และเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ คือ ทฤษฎีใหม่ไม่ได้จบแค่การแบ่งที่ดินนะคะ แต่มันถูกออกแบบมาเป็นพลวัต3ขั้น ที่จะค่อยๆ พัฒนาเกษตรกรให้เติบโตขึ้นไป ขั้นที่ 1 ก็คือการจัดการที่ดิน 30 30 30 10 เพื่อให้อยู่รอดให้ได้ก่อน คือมีข้าวกิน มีปลาในบ่อ มีผักสวนครัว ลดรายจ่าย พึ่งพาตัวเองได้ นี่คือการสร้างภูมิคุ้มกันในระดับครัวเรือน
โอเค ขั้นตอนที่ 1 คือการเอาตัวรอดให้ได้ก่อน แล้วขั้นต่อไปล่ะครับ
ขั้นที่ 2 คือขั้นที่ท้าทายที่สุดในทางปฏิบัติเลยค่ะ คือการอยู่ร่วม โดยการให้เกษตรกรที่ทำขั้นแรกสำเร็จแล้ว มารวมกลุ่มกันในรูปแบบของสหกรณ์เพื่อทำในสิ่งที่ตัวคนเดียวทำไม่ได้ เช่นการร่วมกันซื้อปุ๋ยในราคาที่ถูกลง การมีอำนาจต่อรองในการขายผลผลิต หรือแม้กระทั่งการสร้างโรงสีข้าวของชุมชนเอง
โหขั้นตอนนี้ผมว่าน่าจะยากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของเกษตรกรคือการทำงานแบบตัวใครตัวมัน การจะให้มารวมกลุ่มกัน ต้องใช้ความไว้วางใจสูงมาก งานวิจัยมีกรณีศึกษาที่ชี้ให้เห็นไหมครับว่า อุปสรรคตรงนี้ถูกก้าวข้ามไปได้ยังไง
มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากค่ะ คือที่บ้านหนองกลางดงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนแรกก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน แต่หัวใจคือการสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ มีเวทีประชาคมที่ให้ทุกคนมาเปิดอกคุยกันถึงปัญหาหนี้สิน พอทุกคนเห็นว่าต่างก็เจ็บปวดจากปัญหานอกระบบเหมือนกัน มันก็เกิดความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน แล้วค่อยๆ สร้างกติกาการรวมกลุ่มที่ทุกคนยอมรับร่วมกัน จนสุดท้าย พวกเขาสามารถแก้ปัญหาหนี้สินนอกระบบของทั้งชุมชนได้ถึง 19.3 ล้านบาท นี่คือบทพิสูจน์ว่ามันทำได้จริงค่ะ
สุดยอดเลยครับ แล้วก็มาถึงขั้นสุดท้ายก็คือขั้นที่ 3 ใช่ไหมครับ
การกู้เงินกับธนาคารเพื่อขยายการลงทุน หรือการทำสัญญาระยะยาวกับบริษัทเอกชน เพื่อส่งผลผลิตเข้าโรงงานโดยตรง ขั้นตอนนี้คือการยกระดับจากเกษตรกร ไปสู่การเป็นผู้ประกอบการเกษตรอย่างเต็มตัวเลยค่ะ จะเห็นว่ามันเป็นแผนพัฒนาที่ครบวงจร ตั้งแต่การเอาตัวรอดไปจนถึงการเติบโตทางธุรกิจเลยค่ะ
พอเห็นภาพเลยครับว่า มันไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จ แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยๆ สร้างความแข็งแกร่งจากรากฐานจริง ๆ ทีนี้พอมีปรัชญาเป็นเครื่องนำทางแล้ว ก็ต้องมาจัดการกับตัวแปรที่ใหญ่ที่สุดและควบคุมยากที่สุด นั่นก็คือธรรมชาตินั่นเอง ทั้งดิน น้ำ ลม ฟ้า เริ่มจากน้ำก่อนเลย น้ำคือชีวิต โครงการที่ทุกคนรู้จักคือฝนหลวง แต่ผมว่าหลายคนยังนึกภาพว่าเป็นการเอาเครื่องบินไปโปรยสารเคมีทั่วๆไป แต่ในงานวิจัยพูดถึงเทคนิคที่ชื่อว่า Super Sandwich ฟังดูเหมือนไม่ใช่เรื่องการเกษตรเลยนะครับ
มันแทบจะเป็นปฏิบัติการทางยุทธวิธีเลยค่ะ Super Sandwich คือเทคนิคขั้นสูงสุดของการทำฝนหลวงที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงมาก มันคือการใช้เครื่องบินสองลำ โจมตีเมฆก้อนเดียวกันพร้อมกัน แต่คนละระดับความสูง ลำที่ 1 จะบินเหนือยอดเมฆเย็นที่ความสูงเกิน 20,000 ฟุต เพื่อโปรยสารซิลเวอร์ไอโอไดด์ให้เกิดเป็นผลึกน้ำแข็ง ส่วนอีกลำจะบินต่ำกว่า เข้าไปในฐานเมฆอุ่น เพราะโปรยสารที่เร่งการรวมตัวของหยดน้ำ การโจมตีประสานกันแบบนี้ มันบีบเมฆทั้งจากข้างบนและข้างล่างทำให้เกิดเม็ดฝนขนาดใหญ่ และตกในปริมาณมากอย่างรวดเร็วค่ะ
เดี๋ยวสิครับ นี่มันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่การหว่าน แต่มันคือการออกแบบปฏิกิริยาเคมีบนท้องฟ้าเลยด้วยซ้ำ ในรายงานมีเกล็ดเล็กๆที่น่าสนใจมากครับ ทรงเคยเปรียบเปรยการทำฝนหลวงไว้ว่า ท่านต้องจูบกบหลายตัว ก่อนที่จะพบเจ้าชายเพียงหนึ่งองค์ สะท้อนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องผ่านการทดลองนับครั้งไม่ถ้วน
ถูกต้องค่ะ มันคือวิทยาศาสตร์ประยุกต์ที่ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความเพียร และการสังเกตอย่างละเอียด ทีนี้พอเราจัดการให้น้ำจากฟ้าตกลงมาได้แล้ว ปัญหาต่อมาคือ แล้วถ้ามันตกลงมามากเกินไปจนท่วมล่ะ นี่จึงเป็นที่มาของโครงการแก้มลิงค่ะ
อ๋อ ซึ่งแนวคิดเริ่มต้นก็เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ คือมาจากการสังเกตพฤติกรรมของลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้ม
ใช่เลยค่ะ หลักการคือการหาพื้นที่พักน้ำขนาดใหญ่ชั่วคราว หรือแก้มลิง อาจจะเป็นบึง คลอง หรือที่ลุ่มสาธารณะ เพื่อรับน้ำที่หลากมาจากพื้นที่ตอนบนเก็บไว้ก่อน พอถึงจังหวะที่น้ำทะเลลดระดับลง ก็ค่อยๆ เปิดประตูระบายน้ำหรือใช้เครื่องสูบน้ำออกจากแก้มลิงลงสู่ทะเลอย่างรวดเร็ว เป็นการบริหารจัดการน้ำที่อาศัยจังหวะขึ้นลงของธรรมชาติ ไม่ได้ฝืนธรรมชาติ แต่ทำงานร่วมกับมันค่ะ
จากการจัดการน้ำท่วมก็มาถึงการแก้ปัญหาน้ำเสีย ซึ่งเป็นที่มาของนวัตกรรมที่สร้างชื่อเสียงในระดับโลกอย่างกังหันน้ำชัยพัฒนา
ความพิเศษของกังหันน้ำชัยพัฒนาไม่ได้อยู่แค่ประสิทธิภาพในการเติมออกซิเจนในน้ำนะคะ แต่อยู่ที่การเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรในพระบรมาภิไธยซึ่งทำให้ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกและพระองค์เดียวในโลกที่ได้รับสิทธิบัตร และเรื่องนี้ก็ยิ่งใหญ่ถึงขั้นที่องค์กรนักประดิษฐ์นานาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันนักประดิษฐ์โลกเพื่อเทิดพระเกียรติในฐานะพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยเลยทีเดียวค่ะ
การมีน้ำอย่างเดียวคงไม่พอ ถ้าดินที่รับน้ำนั้นมันพังทลายหรือเสื่อมสภาพไปแล้ว งานวิจัยก็ชี้ไปที่แนวทางการฟื้นฟูดินที่น่าสนใจมาก มีทั้งการใช้พืชธรรมดาธรรมดาอย่างหญ้าแฝก ที่กลายมาเป็นกำแพงมีชีวิต ช่วยป้องกันดินถล่ม และอีกโครงการที่ชื่อแปลกมากคือ โครงการแกล้งดิน
สองโครงการนี้แสดงให้เห็นถึงปรัชญาการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันค่ะหญ้าแฝกคือการใช้วิธีธรรมชาติที่เรียบง่าย แต่ได้ผลมหาศาล คือใช้รากที่แข็งแรงของมันถักทอกันเป็นตะข่ายใต้ดิน เพื่อยึดหน้าดินเอาไว้ ส่วนโครงการแกล้งดินนั้นซับซ้อนกว่า เป็นการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวจัดในพื้นที่พรุด้วยหลักการที่เรียกว่าน้ำหยอกเอาน้ำบ่ง
แกล้งดินนี่มันหมายความว่ายังไงครับ คือเราไปทำให้ดินมันแย่ลงกว่าเดิมเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่สวนทางกับความเข้าใจทั่วไปมาก คือแทนที่จะค่อยๆ ปรับสภาพดิน ทรงใช้วิธีเร่งให้ดินมันเปรี้ยวถึงขีดสุดไปเลย โดยการปล่อยให้ดินแห้งสลับกับปล่อยน้ำเข้าท่วม เพื่อกระตุ้นให้สารไพไรต์ในดินทำปฏิกิริยากับอากาศ แล้วปล่อยกรดกำมะถันออกมาให้หมด เมื่อดินเปรี้ยวจนถึงที่สุดแล้ว มันก็จะไม่เปรี้ยวไปกว่านี้อีก จากนั้นจึงเริ่มกระบวนการรักษา คือใช้น้ำชะล้างกรดออกไป แล้วใช้ปูนขาวปรับสภาพให้เป็นกลาง เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตออย่างแท้จริงค่ะ
โอ้โห น่าทึ่งมากครับ มันคือการทำความเข้าใจปัญหาจนถึงแก่น แล้วใช้วิธีที่ดูเหมือนรุนแรง แต่กลับได้ผลระยะยาว ทีนี้องค์ความรู้ที่เกิดจากการทดลองในโครงการต่างๆ เหล่านี้ มันถูกนำไปต่อยอดหรือเผยแพร่อย่างไรครับ
นี่คือจุดเชื่อมที่สำคัญค่ะ ความรู้เหล่านี้ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในตำรา แต่ถูกนำไปรวบรวมไว้ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาตั้ง 6 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต แต่ละศูนย์ก็จะเป็นต้นแบบการแก้ปัญหาในบริบทที่ต่างกันไป อย่างที่ห้วยฮ่องไคร้จังหวัดเชียงใหม่ ก็จะเน้นเรื่องการฟื้นฟูป่าต้นน้ำ หรือที่พิกุลทองจังหวัดนราธิวาสก็จะเชี่ยวชาญเรื่องการแก้ปัญหาดินพรุ ใครอยากรู้วิธีแก้ปัญหาแบบไหน ก็ไปเรียนรู้จากของจริงที่นั่นได้เลย เป็น one stop service ทางการเกษตรค่ะ
และก็มีโครงการหนึ่งที่กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญไปแล้ว คือโครงการชั่งหัวมันที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจากเรื่องเล็กน้อยมากๆ คือมันเทศที่บังเอิญงอกบนตาชั่ง
ใช่เลยค่ะ เรื่องเล่าคือมีคนนำมันเทศมาถวาย แล้วทรงวางไว้บนตาชั่งในห้องส่งงาน พอเสด็จกลับมาอีกทีก็พบว่ามันเทศหัวนั้นแตกใบอ่อนออกมา เลยมีรับสั่งว่ามันอยู่ที่ไหนก็งอกได้นำไปสู่การซื้อที่ดินที่แห้งแล้งที่สุดในแถบนั้นมาพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ แต่ชื่อช่างหัวมันนี่ก็มีความหมายซ้อนอยู่ด้วยนะคะ
หมายถึงการพ้องเสียงกับคำว่า ช่างหัวมันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนปรัชญาการทำงานว่า ให้มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ดี โดยไม่ต้องไปใส่ใจคำวิจารณ์หรืออุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ
แต่ในอีกมุมหนึ่งปรัชญาแบบช่างหัวมันนี้ งานวิจัยได้ตั้งข้อสังเกตถึงความท้าทายไว้บ้างไหมครับ ว่ามันอาจจะทำให้มองข้ามคำเตือนที่สำคัญไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ
ในรายงานไม่ได้ระบุถึงข้อเสียโดยตรงนะครับ แต่ตีความว่าช่างหัวมันในที่นี้หมายถึงการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่คาดเดาได้ ไม่ใช่การเมินเฉยต่อความเสี่ยงที่ประเมินแล้ว จะเห็นว่าทุกโครงการมีการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนเสมอ ดังนั้นปรัชญานี้จึงเป็นเหมือนการให้กำลังใจทีมงานให้เดินหน้าต่อมากกว่าการทำงานแบบไม่ฟังใคร
เข้าใจได้เลยค่ะ ทีนี้การพัฒนาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ แต่ขยายไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตคนโดยตรงด้วย อย่างในด้านสาธารณสุขการต่อสู้กับโรคเรื้อน ผ่านมูลนิธิราชประชาสมาสัย ถือเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ จากเดิมที่สังคมรังเกียจและกักกันผู้ป่วย กลายเป็นการส่งทีมแพทย์เข้าไปรักษาถึงบ้าน เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความเข้าใจ จนประเทศไทยควบคุมโรคเรื้อนได้สำเร็จ
หรือในด้านการศึกษาที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า ประเทศไทยเป็นผู้บุกเบิกการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มาตั้งแต่ปี 2538 เพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แต่คำถามคือ ในทางปฏิบัติแล้ว มันช่วยลดช่องว่างได้จริงแค่ไหนครับ งานวิจัยมีข้อมูลเชิงผลลัพธ์บ้างไหม
มีค่ะ รายงานระบุว่าในช่วงแรก ผลลัพธ์ยังไม่ชัดเจนนัก เพราะมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์และการยอมรับของครูในพื้นที่ แต่หลังจากปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง พบว่าคะแนนสอบ O-NET ในโรงเรียนที่ใช้ระบบ DLTV เต็มรูปแบบ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าโรงเรียนขนาดเล็กอื่น ๆ ที่ไม่ได้ใช้อย่างมีนัยสำคัญ มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณภาพเท่ากับโรงเรียนชั้นนำในกรุงเทพ แต่การเป็นการยกระดับพื้นฐานการศึกษาของเด็กในพื้นที่ห่างไกล ให้สูงขึ้นอย่างทั่วถึง ซึ่งนั่นคือเป้าหมายหลักค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาพของกษัตริย์นักพัฒนา แต่ยังมีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือพระอัจฉริยภาพส่วนพระองค์ ในฐานะอัครศิลปินและนักกีฬา ในฐานะคีตราชา The Jazz King ทรงพระราชนิพนธ์เพลงไว้ถึง 49 เพลง ซึ่งไม่ใช่แค่การแต่งทำนองสวยๆ แต่ยังทรงมีความเข้าใจในโครงสร้างของดนตรีแจ๊สอย่างลึกซึ้ง
ใช่ค่ะ ถึงขณะที่สถาบันการดนตรีและศิลปะแห่งกรุงเวียนนา ซึ่งเป็นสถาบันดนตรีคลาสสิกระดับโลก ได้ทูลเกล้าถวายสมาชิกภาพกิตติมศักดิ์ลำดับที่ 23 ซึ่งเป็นเกียรติยศสูงสุดที่มอบให้กับศิลปินระดับโลกจริง ๆ ค่ะ
ส่วนในด้านกีฬาก็ไม่ใช่แค่ทรงเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน แต่ทรงเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง โดยเฉพาะกีฬาเรือใบที่ทรงออกแบบและต่อเรือใบตระกูลมดด้วยพระองค์เอง และที่สำคัญคือทรงสร้างประวัติศาสตร์ในการแข่งขันกีฬาแหลมทอง ด้วยการชนะเลิศเหรียญทอง เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในทวีปเอเชียที่ทำได้
การลงลึกในศาสตร์ต่างๆ ทั้งดนตรีและกีฬาแบบนี้ สะท้อนให้เห็นถึงคุณลักษณะของการเป็นนักปฏิบัติหรือ maker ที่ไม่ได้หยุดแค่การคิด แต่ต้องลงมือทำและเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นจริง ๆ ซึ่งเป็นคุณลักษณะเดียวกับที่เห็นในโครงการพัฒนาต่างๆ และภายใต้ภาพการทรงงานหนักทั้งหมดนี้ งานวิจัยยังได้รวบรวมเรื่องเล่าเล็กๆ น้อยๆ ที่เผยให้เห็นอีกด้านหนึ่งของพระองค์ด้วยค่ะ
เรื่องที่สะท้อนพระราชารมณ์ขันใช่ไหมครับ อย่างตอนที่มีคนจะนำพระบรมฉายาลักษณ์ไปไว้บนหน้าปัดนาฬิกา ก็มีรับสั่งกลับไปว่า เราไม่ใช่มิกกี้เมาส์
หรืออีกครั้งที่ข้าราชบริพารใช้คำราชาศัพท์ผิดพลาด ตอนจุดไฟแช็กถวาย เผลอกราบทูลว่า ขอเดชะ ถวายพระเพลิงพระเจ้าข้าก็ทรงแย้มพระสรวลแล้วตรัสตอบทันทีว่าเรายังไม่ตาย เรื่องราวเหล่านี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันทำให้เราได้เห็นภาพของผู้นำที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา และความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ทำให้บรรยากาศการทำงานไม่ตึงเครียด และเปิดโอกาสให้คนกล้าคิดกล้าทำค่ะ
จริงครับ เรื่องเล่าแบบนี้ช่วยเปลี่ยนจังหวะ และทำให้เราเห็นภาพที่มนุษย์มากขึ้นจริง ๆ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของมรดกที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติอย่างกว้างขวาง
รางวัลที่ถือเป็นการยืนยันที่ชัดเจนที่สุดคือ รางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ จากโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDP ในปี 2549 ซึ่งเป็นรางวัลที่ UNDP ตั้งขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อถวายแด่พระองค์โดยเฉพาะ และนายโคฟีอันนาน เลขาธิการ UN ในขณะนั้น ก็เดินทางมาถวายด้วยตนเองถึงประเทศไทย เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าแนวทางการพัฒนานี้เป็นที่ยอมรับในระดับโลก และเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติค่ะ
สุดท้ายแล้วบทสรุปจากงานวิจัยที่เราใช้เป็นแหล่งข้อมูลในวันนี้ ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจครับว่า การสื่อสารพระราชปณิธานที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่การยกย่องสรรเสริญ แต่คือการนำเอากระบวนการคิด และวิธีการทำงานของพระองค์มาปรับใช้จริง ๆ นั่นคือนำไปลงมือทำ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อค่ะว่า หลักการอย่างเข้าใจเข้าถึงพัฒนา หรือปรัชญา3ห่วง2เงื่อนไขที่เราคุยกันวันนี้ ถ้าเราลองถอดออกจากบริบทของโครงการพระราชดำริ แล้วนำมาปรับใช้กับปัญหาในที่ทำงาน ในธุรกิจ หรือในชุมชนของเราในยุคปัจจุบัน หน้าตาของมันจะออกมาเป็นอย่างไร แล้วเราจะเริ่มต้นลงมือทำจากจุดไหนได้บ้าง
ยำดินแดนไกลพ้น พ่อเดินทนเพื่อคนทั้งแผ่นดิน เหงื่อที่รินจากพระพักตร์นั้น
คือรักจริงที่ไม่เคยร้างไกล ทุกถ้อยคำที่พ่อได้สอน
ยังส่องทางให้ลูกเข้าใจ รอยพระบาทยังอยู่ไม่เลือนหาย
เตือนหัวใจให้เดินตามทางนั้น
ลมพัดพาเรื่องราวไกล ยิ่งมองฟ้าเหมือนพ่อยังอยู่ไกล แต่ละก้าวที่พ่อได้เดิน คือความหวังของผู้คนมากมาย
ลูกขอน้อมรำลึกพระคุณ ที่เปลี่ยนคืนแผ่นดินให้กลับงดงาม
แม้เวลาจะพาไกลห่าง แต่พระปณิธานยังคงไม่จางหาย เราจะรำลึก พ่อของแผ่นดิน แม้วันเวลาโบยบิน พระองค์ยังอยู่ในใจ
แผ่นดิน นี้ อุดม
เพราะรักพ่อหล่อเลี้ยงไว้ เราจะก้าวต่อไป ด้วยหัวใจ ที่พ่อสอนเรา เมฆลอยเหนือฟ้ากว้าง คือฝนที่พ่อสร้างด้วยพระเมตตา แหล่งน้ำที่ไหลคืนชีวิต
คือรอยบุญที่พ่อให้ประชา ดินที่เคยหมดหวัง กลับพลีดอกเพราะพ่อฟื้นฟู
ลูกจะจำพระคุณนั้นไว้
ตราบวันหนึ่งที่
เสียงลมผ่านทุ่งนา เหมือนพ่อบอกว่าทุกอย่าง จะดี
ป่าที่คืนความชุ่มฉ่ำนี้ เกิดจากความรักที่พ่อหว่านไว้
ทุกหญ้า เหงื่อและหยดน้ำใจ ถักทอเป็นทางให้เราเดิน ลูกจะขอเดินตามรอยพ่อ แม้ทางไกลแต่ใจยังมั่นคง จากแผ่นดินแล้ง พ่อเติมแสงให้มีชีวิต จากน้ำที่ขาดหาย พ่อให้คืน ดังปาฏิหาริย์ทุกสิ่ง งดงาม
เพราะพ่อหว่านศรัทธาไว้
ลูกจะเดินต่อไป ในหนทางที่พ่อสร้าง เราจะรำลึก พ่อของแผ่นดิน แม้วันเวลาโบยบิน พระองค์ยังอยู่ในใจ แผ่นดิน นี้อุดม เพราะรักพ่อหล่อเลี้ยงไว้ เราจะก้าวต่อไป ด้วยหัวใจ ที่พ่อสอนเรา